สวัสดีครับ กระผม นาย Kidsada Saisamon ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนบ้านกุดผึ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง ในวันนี้นะครับ กระผมจะมานำเสนอที่มาสภาพปัญหา และแรงบันดาลใจนะครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ซึ่งกระผมนั้นนะครับ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับอ่าซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นนะครับ กระผมได้มีการนำหลักสูตรสถานศึกษามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนและเนื้อหานะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นมีความกระตือรือร้น และเรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ บรรลุวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนการสอนนะครับสำหรับสภาพปัญหานะครับโดยในปีการศึกษาที่ผ่านมานั้น โรงเรียนบ้านกุดผึ้งนะครับ ประสบปัญหากับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับโรงเรียนก็ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand และ onsite นะครับ ตามประกาศของสบค จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับทำให้นักเรียนนั้นนะครับ ได้รับการพัฒนาที่ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับ ขาดความต่อเนื่องในการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นวัยที่ต้องได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนอย่างต่อเนื่องนะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับ ส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีพัฒนาการที่ค่อนข้างช้านะครับนักเรียนจำสระพยัญชนะบางตัวไม่ได้นะครับ ขาดการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ขาดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับที่หลากหลาย และไม่ได้รับความเอาใจใส่จากผู้ปกครองนะครับ และนั่นก็เป็นเกิดจากบริบทของชุมชนนะครับที่ผู้ปกครองนะครับไปทำงานที่ต่างจังหวัด แล้วก็ฝากลูกไว้กับตายายหรือญาตินะครับ และก็ไม่รับการเอาใจใส่ในเรื่องของการทบทวนบทเรียนนะครับและทำให้เป็นปัญหาในรายวิชาภาษาไทยนำไปสู่วิชาอื่นๆอีกด้วยนะครับดังนั้นในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ กระผมซึ่งเป็นครูผู้สอนแล้วก็เป็นครูประจำชั้นนะครับ จึงได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อไปแจกใบงาน แล้วก็ไปทบทวนบทเรียนให้นักเรียนอยู่สม่ำเสมอนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนนั้นเกิดความสนใจและเกิดการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับ พบว่าปัญหาสำคัญในการเรียนภาษาไทยนะครับ การอ่านการเขียนสะกดคำที่สำคัญและยุ่งยากนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นนะครับ ก็คือปัญหาในด้านของการผันวรรณยุกต์นะครับ นักเรียน ใส่วรรณยุกต์ไม่ถูกต้องนะครับทำให้อ่านไม่ถูกต้องและเขียนคำผิดนะครับหรือนักเรียนบางคนนะครับสามารถอ่านคำได้ แต่เมื่อให้เติมวรรณยุกต์นะครับ ไม่สามารถเติมวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นกระผมจึงได้สร้างประเด็นท้าทายนะครับ ตามข้อตกลงของการพัฒนางานนะครับ ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นสามารถผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องทำให้นักเรียนอ่านสะกดคำได้ถูกต้อง และนำไปสู่การเขียนที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ ให้ผู้เรียนนั้นได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ เป็นการสร้างความสนใจให้ผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ และสนุกไปกับกิจกรรมที่คุณครูจัดขึ้น และนักเรียนได้ลงมือทำนะครับ และนี่คือสิ่งที่ขาดหายไปในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ โดยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของผมนั้นนะครับ โดยจะเริ่มจาก กิจกรรมเบนยิมนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายและสมองนะครับ เป็นการฝึกสมาธินะครับ เรียกสติ และสร้างความสนใจ อันนี้คือขั้นนำหรือขั้นสร้างความสนใจนั่นเองนะครับ ต่อไปขั้นสอนนะครับ ขั้นสอนกระผมจะเริ่มจากการใช้เกมนะครับ เกม ติดบัตรพยัญชนะนะครับ ให้นักเรียนนำบัตรพยัญชนะนะครับ ที่คุณครู วางไว้นะครับ หยิบเอาไปติดบนหน้ากระดานนะครับ เป็น ช่องนะครับ ตามหมู่อักษรสามหมู่นะครับ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะครับ ที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของอักษรสามหมู่มาแล้วนะครับ โดยคุณครูก็จะมีสื่อหลักศิลานะครับ เป็นการให้นักเรียนได้ทบทวน ได้สังเกตนะครับ แล้วก็ เลือกไปเติม ได้ถูกต้องนะครับ และกิจกรรมต่อมานะครับ คุณครูก็ได้ให้นักเรียนนั้น เลือกสัตว์ที่นักเรียนสนใจนะครับ หรือ ที่นักเรียนชื่นชอบวาดรูปนะครับ แล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับ ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด และให้นักเรียนนั้นเรียนเสียงของสัตว์นั้นนะครับ แล้วคุณครูก็ได้เขียน เสียงของสัตว์นั้นลงบนกระดานนะครับ โดยคุณครูจะ เขียนตั้งแต่เสียงสามัญไปจนถึงเสียงสุดท้ายของวรรณยุกต์ ตัวนั้นนะครับของวรรณยุกต์ของคำนั้นนะครับ แล้วให้นักเรียน ร่วมกันนะครับ หา หาเสียงของ วรรณยุกต์นะครับ ว่า เสียงนั้นน่ะอยู่ เป็นคำที่เท่าไหร่และเป็นวรรณยุกต์อะไรนะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างความรู้ใหม่ให้นักเรียนนะครับ และกิจกรรมต่อไปนะครับคุณครูก็ได้ติดแถบ ประโยคนะครับแล้วก็มีช่องว่างไว้ให้นักเรียนเลือกคำมาเติมนะครับคุณครูก็จะมีคำที่ผันวรรณยุกต์นะครับตั้งแต่สามัญเป็นต้นไปนะครับติดไว้ ติดไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วให้นักเรียนนั้นช่วยกันเลือกบัตรคำนะครับ มาเติม ในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับนักเรียนก็ สามารถเลือกเติมได้ถูกต้องนะครับโดยใช้ โดยโดยโดยการคิดช่วยกันนะครับ และกิจกรรมต่อมานะครับคุณครูก็ มีเพลงนะครับเป็นกิจกรรมเพลงให้นักเรียนนั้นได้ฝึกร้องเพลงนะครับวรรณยุกต์ไทย การฝึกร้องเพลงนั้นนะครับจะทำให้นักเรียน มีความจดจำที่คงทนนะครับแต่ว่าในกรณีที่เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับคุณครูต้องพยายามฝึกให้นักเรียนร้องอยู่บ่อยครั้งนะครับจนนักเรียนจำได้และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิดนะครับสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ในเนื้อเพลงได้นะครับว่าเนื้อหานั้นนักเรียนจะ เข้าใจไหมและจำได้ไหมนะครับ และกิจกรรมนะครับกิจกรรมทบทวนความรู้นะครับก็คือ คุณครูจะนำเสนอคำนะครับผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะครับบนหน้ากระดานนะครับเป็น สื่อ PowerPoint นะครับคุณครูก็จะมีคำพื้นฐาน เป็นคำที่มี วรรณยุกต์นะครับขึ้นมาแล้วให้นักเรียนนั้นช่วยกันฝึกอ่านนะครับโดยคุณครูก็แนะนำหรือคุณครู นำอ่านก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะเป็นการ ออกเสียงที่ถูกต้องนะครับแต่จากการที่ จากผลการที่ได้สอนลงไปแล้วนะครับทำให้นักเรียนนั้นออกเสียงได้ถูกต้องนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับในการที่ออกเสียง ช่วยกันที่ถูกต้องถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องคุณครูก็ นำออกเสียงใหม่แล้วก็ฝึก ทุกชั่วโมงนะครับฝึกในการอ่านออกเสียงคำนะครับ สำหรับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือขั้นสรุปกิจกรรมนะครับครูและนักเรียนนะครับร่วมกันสรุปกิจกรรมว่าในวันนี้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะครับซึ่ง คำนะครับเมื่อเติมวรรณยุกต์ลงไป ก็จะมีเสียงที่ไม่เหมือนกันนะครับมีเสียงที่แตกต่างกันและความหมายก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันนะครับ และคุณครูก็ได้มอบหมายใบงานเป็นการบ้านให้นักเรียนนะครับไป ทำที่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของ การเรียนนะครับเป็นของของแผนที่อยู่ใน คลิปนะครับ ซึ่งผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั้นนะครับ ในในชั่วโมงนี้ปรากฏว่านักเรียนนั้นผ่านเกณฑ์นะครับการประเมินทุกคน ผู้เรียนเข้าใจการผันวรรณยุกต์ได้นะครับได้ง่ายขึ้นและผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนำไปสู่การเขียนที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ สำหรับจุดที่ต้องพัฒนานะครับคือ ต้องสร้างรูปแบบการอ่านผันวรรณยุกต์นะครับในรูปแบบอื่นโดยวิธีการใหม่ในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดการเรียนรู้ที่คงทน สอนซ้ำย้ำทวนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับกระผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ